พ้อกันยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ กับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel เนาะ ก็ออกมานาพี่น้อง จากมาแต่ถอนกล้าอยู่ไฮ่ลูกเนาะ ไฮ่ยางนะครับ ก็ออกมานาพี่น้อง มาถอนหญ้าอยู่ ข้าวที่ดำแล้วอยู่นี่เนาะ อยู่นานี่นะครับ เพราะว่าหญ้าเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง หญ้าสโนน้ำ หญ้านี่เนาะ หญ้าไหลนา หญ้านี่นะครับ ผมก็มากางมอง เอามองมากางไว้นี่นะครับ กางใส่ปลาไว้อยู่สระนี่เนาะ ก็พาพี่น้องมาชมทิวทัศน์ยามมื้อแลงเบิ่งแหน่พี่น้องพุ้น ก้อนเมฆตั้งเค้าฝนมาอีกแล้วพุ้น ก้อนมหึมา มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เบิ่งแหน่พุ้น แบบดำปื้อๆ เลยนะครับ แฮงเลยพี่น้อง ตั้งเค้าแบบนี้นะครับ มื้อแลงนี่ เมื่อคืนนี่ก็ตกแฮงพี่น้อง นี่อยู่นา มื้อนี้น้ำเต็มเลยเห็นบ่นี่ น้ำเต็มนาเลยพี่น้อง ไฮ่นาบัดนี้เนาะ นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ นี่ ทางนี้แสงแดดส่องนะครับ ท้องฟ้าก็สิสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ นี่ บ่ บรรยากาศธรรมชาติยามเย็นๆ เนาะ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ นี่แหละ <coughs> ชีวิตบ้านนอกเฮา ชีวิตอยู่กับความสุขของไผของมันพี่น้องนะครับ นี่ ผมก็อยู่กับความสุขแบบนี้ล่ะ ผมมักแบบนี้เนาะ เฮ็ดป่า ปลูกป่าตามคันนาไปนะครับ ชีวิตของผมก็อยู่แบบนี้ล่ะ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง บ่ต้องไปแข่งขันแข่งแย่งชิง ชิงดีชิงเด่นกับผู้ใดเนาะ อยู่แบบบ้านๆ นะครับ นี่ผมมักชีวิตแบบนี้นะครับ อยู่กับต้นไม้กับหยังไปจั่งซี้นะครับ ก็มีความสุขเลยพี่น้อง สำหรับผม สำหรับผู้มักแบบนี้เนาะ สไตล์แบบนี้นะครับ มีหยังกินก็กินไปนะครับ บ่ต้องขวนขวายปานใดนะครับ หาอยากหยังก็หาปูหาปลาหาหอยนี่ล่ะนะครับ กินไปเรื่อยๆ เนาะ แต่ละมื้อละเว็นไปนะครับ ก็เฮ็ดเวียกไปนำนะครับ ก็สิไปดำนาคำประสานเนาะ มื้ออื่นก็ไปหลกกล้าอีกมื้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าถอนกล้ามื้อนี้ก็ได้บ่หลายพี่น้อง ถอนกล้าบ่เก่งเนาะนะครับ ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ฮอดมื้อมันแล้วเองดอกเนาะ บ่ได้ฟ้าวฟั่งปานใดนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ นาคำประสานผมก็ 7 ไร่นะครับ ผมก็สิดำสองผัวเมียสองเฒ่านี่ละนะครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ นี่ เลาะเบิ่งทุ่งนายามมื้อแลงนำกันนะครับ ไม้ก็กำลังใหญ่พี่น้อง ปลูก ซุมที่เห็นอยู่นี่ 3 ปีเนาะนะครับ เพราะว่าปลูกปี 63 นะครับ นี่ ไม้ซุมเห็นอยู่นี่ ปลูกปี 63 ก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง กำลังงามเนาะ ถี่แน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ต้นใดเฮามันบ่งามเฮาก็คัดเลือกไว้ เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ใหญ่ขึ้นมา หรือว่าสิมีคนมา คันเปิดให้คนมาล้อมเอานี่เขามาเลยพี่น้อง นี่ ขายต้นละ 200 300 400 500 ก็ว่าไปแม่นบ่ล่ะ นี่ แต่ว่าผมบ่ขายดอกพี่น้อง ผมจะเอาไว้ในนี้นะครับ ผมมักมันอยู่ในนี้เนาะ ให้มันเป็นอึมครึมอยู่ในนี้ล่ะ ต่อไปผมก็สิเฮ็ดกวาดใบไม้ เฮ็ดปุ๋ยหมัก เฮ็ดหยังไปนะครับ มื้อนี้กะปอมขึ้นนอนแล้วพี่น้อง นี่กะปอมน้อยเนาะ นี่นะครับ ลูกมันตัวน้อยๆ โอ้ โดดแล้ว <laughs> นี่ โดดลงไปอยู่หั่น เอ้า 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 นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงก็แบบนี้แหละพี่น้อง นี่ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องคืนให้เบิ่งเนาะ นี่ล่ะ ตามท้องไร่ท้องนาเนาะ นี่ กล้องก็สิบ่แจ้งหรอกครับ โทรศัพท์ก็อยากตาย อยากตายแล้วล่ะนะครับ กับชีวิต อยู่ตามประสาไปเรื่อยๆ มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ ทางนี้ข้าวลูกชายเนาะ ก็กำลังงามคือกัน เพิ่นเอาไปถอนกล้ามาสามคือกันมื้อนี้ก็ได้นะครับ ถอนกล้าอยู่ไฮ่เพิ่นอยู่พุ้น ไฮ่สวนยางเนาะ นี่มาสามคือกัน นี่แหละ น้ำเต็มแล้วพี่น้องบาดนี้ พอดีละ น้ำขังใส่หญ้าเนาะ เพราะว่าฝนลงแฮงเมื่อคืนนี้เนาะ นี่ไม้สักก็ต้นสูงต้นต่ำพี่น้อง ต้นน้อยต้นใหญ่เนาะ นี่ ต้น 4 เมตร 5 เมตรก็มี เกือบ 6 เมตรแล้วก็มีนะครับ สำหรับไม้สัก พวกใหญ่ไวอยู่เด้พี่น้อง พวกไม้ยูง ไม้อันนี้เห็นบ่ นี่ไม้มะฮอกกานี ไม้พะยูงไหหลำ นี่ต้นนี้พะยูงไหหลำพี่น้อง พะยูงไหหลำผมซื้อมาสามต้นเนาะ ต้นละ 35 บาทนะครับ นี่ใหญ่เลยพี่น้อง 3 ปีคือกันนะครับ นี่ แต่ว่าไม้สักนี่บ่ทันฮอด 3 ปี ปลูกนำหลังหมู่นะครับ ปลูกพร้อมกันกับไม้พะยูงเนาะ พวกไม้ 3 ปีเต็มคือพวกไม้มะฮอกกานี ไม้พะยูงไหหลำ พวกไม้ยางจั่งซี้นะครับ โซนนี้เนาะ นี่พะยูงต้นนี้ก็บ่ทันฮอด 3 ปีนะครับ ก็เกือบแล้ว